เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกมอ่า Minecraft นะครับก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 ับใครครับ
Pixelmon กับใครไม่รู้
เย่แล้วก็
skin ขาว
เออนัด อ้อยอ้อยอย่าครับตีครับตีอ่ะตอนนี้ก็ฟิลคนเดิมเพิ่มเติมคือ
ๆไอ้ยไก่ไก่
ครับ เฮ้ยโอ้โหนี่มันโปเกมอนโอ้ my god ฟิลจับจับจับเอาสู้ไม่ได้อะ
จับจับจับ
เอ๊ะโอ้ไก่แร่ว่ะฟิวไก่แร่เนี่ยไก่แร่เนี่ยเฮ้ยปลาวานยักษ์ครับ เอ๊ะตก
เมลมีอะไรจะให้
อะไรวะเฮ้ยอย่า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 ไม่ไม่ไม่ครับโอ้โห
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเอาเป็นไรอะ
ไอ้ puzzle นี่โคตรเกรียนเลยบอกให้ครับมันใช้อาร์ตนั่นไง
เอ้ย ไม่โดนไม่โดน
ไม่ไหวแล้วลาก่อนได้เวลาปิดบ้านลาก่อนวันนี้
อ้าว
วันนี้ไม่ให้เข้าบ้านนะ พอเอ่อฟิลไม่มีขวานว่ะแอะ
เอาขุดขุด
ใจเย็นใจเย็น เพื่ออะไรวะเนี่ย
เอา
อืมเรียบร้อย
ทำอะไรดี
ค่อยๆขุดอ่าคลิปนี้ผมกะจะมาเก็บเลเวลต่อครับแล้วก็เดินทาง เอ้ย แล้วก็การจะเดินทางต่อด้วยครับ มา
เดินทางไปไหนอะ
ก็ตอนนี้ครับเรามีเครื่อง trade แล้วนะเนี่ยฟิลเป็นคนสร้างอ่าแล้วก็ผมเอาไอ้นูดอนเนี่ยให้ฟิลนะครับผมเราจะได้บินได้นะครับ
ใช่
ตามนั้น อืมอืมพยักหน้าพยักหน้า โอเคมา
ไปไป
ไปกันเถอะเดี๋ยวฟิวอา warp ตามมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บของก่อนเก็บของก่อน อ่าเก็บของก่อนนะ
เดี๋ยวขอเอาแครอทก่อน
โอเค ฮะ
แครอทแครอท
ฟิวเอาแครอทมาฝาก
เดี๋ยวเพลงเก่าเลยนะนะ
อยากให้มิวได้กิน <laughs> โอเค เอ่อ ที พี ฟิวตามมาก่อน เอ็มไม่ใช่สิ ฟิว ทีพีตามข้ามา
เดี๋ยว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 
<laughs> อ๋ออ๋อเอาข้าวใช่ไหมเออใช่ข้าวกันไม่ค่อยเหลือเลยเลยเลยนะฟิล
อ่าอ่าเข้าด้วยก็ได้
เดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่ไอหมายถึงอาหารเนี่ยเราไม่ค่อยมีเลย
อ๋อ
<laughs> โคตรแบบว่าไม่มีเฮ้ยโกดักโกดัก ฆ่าเรียบร้อยใครตามมาว่าจะฟัก ฟิวหายไปไหน
โอ้จมดินจมดิน <laughs> จมดิน
เฮ้ยฟิวหายไม่นะฟิวหายไปไหนเออโอเคกลับมาแล้วมานี่นี่นี่ดูตรงนี้เว้ย
นี่นี่มัน ใส่ดัก
ไหนไหนไซดักอ่าโกดักสุดน่ารัก ไอ ไอร่างแรกชื่อโกดักใช่ไหมร่างสองก็ชื่อโกดัก
ฮะ หลังแรกชื่อใส่ดัก
ไอตัวเนี้ย ร่างแรกไอภาษาญี่ปุ่นอ่ะชื่อชื่อชื่อโกดักนะ
ใช่ใช่มันชื่อเหมือนกัน
โอ้โคตรจะงงงวยมาฟิลมาเรามาทางดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยโปเกมอนพลังจิตพลังจิต
ไหนอะนี่เหรอ
เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อไอ้นี่เหรอ เออฟิลจับไปนะฟิลฟิลมีบอลป่ะเดี๋ยว
ใช่ใช่ มีอยู่มีอยู่
เอาไปไปไปโอเคเดี๋ยวเอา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 ไปเพื่อนไป
ใช้ท่าอะไรดีเนี่ย
อ่าจับจับไปเลยฟิลเฮ้ยดูดูดูอ่ะดูดูดูอุ้ยลืมดูไม่เป็นไรครับเราไปเก็บเวลดีกว่า
สแคต เอา ต้นนิดเดียวเอง แล้วก็เล้ง
อ่าระหว่างอ่าอุ้ยนี่มัน
เฮ้ยเกือบ
การต่อสู้ระหว่างเทรนเนอร์กับโปเกมอน
ฮะ
กดดูไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเอ้ยอู้เลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยเอาแพ้โอโทฟิล
อ้าว
ไม่น่าเลยอุ้ยหนูต้อนมาครับหนูต้อนอื
ไปเลย โปเกมิว
เอา what the fuck this Pokemon อ่ะครับนี่ครับบอลบอกบอกเลยว่าลูกเดียว
ได้ยังได้ยังได้แล้ว
โอ้ลูกเดียวติดฟิวจ๋ามีข่าวดีจะบอก
ฮะ
ลืมเอา พี ซี มา
อ้าว
แป๊บนึงขอเวลานอก พี ซี ไปไหน เดี๋ยวฟองนั่นแหละเรานั่นแหละโอเคเอา พี ซี มาอ่าเอ้ยเครื่องเทรดเราเอาเราเอาเราเอาไปด้วยไหม
ไม่ต้องก็ได้มั้ง เอ๊ะเอาไปด้วยก็ได้
เออขุดไปแล้วอ่ะ <laughs> ขุดไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเคอ่าไปหาเอ้าผิดอีก ทีพีหาฟิลดีกว่า
เอา
โอเค เรียบร้อยฟิลมาเราไปเดินทางกันเถอะ ทางไหนดีฟิลจ๋า
อันนี้คือ ไปไหน
เอ่อ เอ่อ
ตะวันตก
โอเค
ตะวันใต้
อ่า จำจี้ก่อนจำจี้ <laughs> โอเคฟิลไปไปไปทางนู้นปะยังยังไม่เคยไปเลยทางนู้นอ่ะ
อ๋อไป
มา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 ตามมามาเราบินไหมหรือว่าไง ไม่ต้องหรอกมั้ง
แอร์บินก็ได้
อ่ะบินแหละโอเคบินก็ได้บินก็ได้
เอา
ไม่รู้อ่ะฟิลเดินเถอะเราเป็นคนดี <laughs> อยากเดินอ่ะโอ้โหแบบว่าได้อารมณ์การการผจญภัยอะไรเงี้ย
ป่าอันนี้มีไอตัวนั้นเกิดอะตัวอะไรสักอย่าง
มีอะไรอ่ะมีอะไรเลโกซ่าเกิดเหรอ
ไม่ใช่โปเกมอนผีอ่ะ
อ่าตัวอะไรวะไอ้โปเกมอนผี ไม่รู้วะ จำไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
ของเจนไหนอ่ะเฮ้ยฟิว
เจนเจนไหนไม่รู้
เจนเจ็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ Pixelmon เข้าแล้ว
เก็บเวลแป๊บเก็บเก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อนฮึบฮึบ
เฮ้ยนี่มันทำจับเทพ
อืม มาฮะฮะทำจับเทพทำอะไรวะเนี่ย
นี่ไง
ไม่ใช่เกม แอดแป๊บนึงสู้ก่อนไปเลยเลสเลฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไว้
อ่าเรียบร้อยอืมอะไรวะ
ไอ้ นี่มันไวฟอเรสที่เกิดอีวีนี่นะรีวุย
ใช่ใช่ใช่อีวีวีแล้วเข้าไหม เคยเคยเข้าไปละ
ไวฟอเรส
part หนึ่งอ่ะบอกเลยว่าไม่เจอ
เจอไหมไม่เจอ
ไม่เจอ เจอแต่ปิกาจูโอ้ย
โอ้
เงียบเลย
แอปพลิคอนแดง
อ่า บิดฟอเรสใช่ไหมแถวนี้
ใช่ใช่
โอเค หวังว่าจะเจอครับเจอก็ฟิลจับแล้วกัน ขี้เกียจจับ
เอาธาตุอะไรดี
เอ้ยเจอแล้วเจอเทรนเนอร์เออ
ฮะ
ถ้าเป็น patch ใหม่อีเวยเนี่ยมันจะเกิดเขตป่าเห็ดด้วยนะเนี่ยรู้ไหม
โอ้ย ฮะ
ฟิวจ๋าใช่ถ้าเป็น patch ใหม่อ่ะไอ patch patch หน้าไอไออีเวยเนี่ยมันจะเกิดเขตป่าป่าป่าเห็ดด้วยนะ ไอป่าเนี่ยไอป่าเนี่ย
อยู่ข้างๆกันเลย
ใช่ใช่ใช่ถ้า patch หน่อยนะฟิวจะมืดแล้วว่ะ
เอาเตียงมาด้วย
<laughs> อ่าเตียงฟิวมาไหม
เอามาเอามา มิว เอาไหมเนี่ย
What the fuck นะ
มิวได้เอามาไหม
อืมเอามาเตียงเดียว
อันนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิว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 
เฮ้ยอะไรเกิดเหรอเกิดเหรอ
มิว มิวมิว
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีวีตัวนี้นี่
อ๋อ อ๋อโอเคครับอืมมันมันเกิดเยอะนะฟิล
จับ ไปเยอะเกิดยากจะตาย
มันมัน ไม่ มันไม่ได้เกิดยากกันนะ
เกิดยาก
จะบอกว่าเคย
เคยหาตั้งนานกว่ากว่ามันจะเกิด
ไม่ จะบอกว่าโอไอไอตัวเนี้ยเจอประมาณประมาณเกือบสามสิบตัวได้ไอไอตอนที่มาป่าเนี่ยใช่ใช่
ใช่เหรอ โอ้โหจับเลยอันนี้ตัวผู้อยากได้ตัวเมีย
โอ้โห โคตรแบบว่าเล็งมากอ่ะฟิลมาเรามาเขกกันไหมมาน่าจะมีอยู่ อ่าน่าจะเป็นตัวเมียนะที่เคยจับได้เอาตัวผู้ว่ะโอเค
เอ้า
<laughs> จำผิดเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่ามันเกิดมันเกิดง่ายมากเลยนะฟิลโอกาสเกิดสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง
สามสิบเลย
ใช่เกิดเกิดพอๆกับพลอยคิงเลยอะโอกาสเกิดอะ
โธ่
<laughs> เกิดเกลื่อนมากแต่ว่ามันเกิดตอนเช้าไง อ่ะ
อันนี้ตอนเย็นนี่ตอนเย็น
หายแล้วครับฟิลหายลงป่าลงป่าครับเฮ้ยลงอืมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เทรนเนอร์ระหว่างทาง
อ้าวนี่ไง อ๋อ
อืมลงป่าแล้วลงป่าแล้วครับมาเรามาตามติดชีวิตฟิลด้วยครับ
เดี๋ยว เฮ้ย
<laughs> ต่อดีครับอืม
โกแบท
แล้วล่ะ go back เอ้ยเราเข้าเขตป่าเห็ดไหมฟิลอยากเข้าอ่ะไม่เคยเข้า
ไม่ใช่เข้าเลย
มามามา
มีปกอุ้ย
ช่วย
<laughs> โอ้โหส่งแรงส่งพอดี
ช่วยช่วย <laughs> ช่วยช่วยส่ง โอเคมา
เนี่ยโปเกมอนผีอันนั้นเกิดเกิดตอนกลางคืนด้วยหายากด้วย
เข้าปลาเห็ด ตัวอะไรอ่ะเกงก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เก่งอ่ะ
ฮันเตอร์
อู้หูตัวโคตรใหญ่โคดิน
เฮ้ยไหนวะ
ตัวโคตรใหญ่
โอ้โห
ซีคิง
โอ้โหจัดจัดเลยฟิลโอ้โหฟิล
สปาร์ค
ข้างๆมีข้างๆมีมีหอยคิงฟิลตัวโคตรเล็กเลย โอ้ดูคอยคิงดิจับเดี๋ยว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 จับไปดูเดี๋ยวจับไปดู โอเคโปเกบอลนี่คอยดูคอยคิงขั้นเทพ
ทันเดอร์เวฟ สปาร์ค เอื้อตาย
บอกเอ้ามันตาย
ไปเลยคอคิงใช้ท่าดุกดิกดึกดื๋ย
อืมคอยคิงเป้าโอ้โหจับคอยคิงไม่ได้ครับบอลเดียว
ดุกดิกดึกดื๋ย
โอ้โหคอยคิงปะทะไอ้สปีคิง <laughs> ใครจะเป็นฝ่ายชนะโอ้โห
เดี๋ยว เปลี่ยน <laughs> ไม่มีท่าตีเลยอะ
ฟิวสู้ๆจับให้ได้ฟิวจับเลยบอล
โอ้กลัวมันตายจับเลยดีกว่า
เอ่อก่อนนะเมื่อกี้ได้คอยคิงมาขนาด โอ้ขนาด ฟิวขนาดนี้ขนาดอะไรวะอ๋อโอเค ก็ไม่เล็กมาก
อุ้ย
มามามา
ขนาดอะไร
อืมไอ
ไปเลยเกตบอล
จี ดับเบิลยู โอ อะอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ
โอเค
ก็ใหญ่อยู่
เราจะหนีฟิวครับผมเราเราจะหนีฟิวเลยครับเราจะไม่ให้
อ้าวจับได้แล้ว
ครับเราหนีฟิวได้เลยครับ
เอาไปไหนแล้ววะเอา <laughs> สโลโปก โฆษณาตู้
เอามาท้าไฟต่อเลยเหรอ่ะ
เอานี่ไง
ในเนฟิวจ๋าอ่าเอ้ยโอ้โหคอคิงเตรียมน้ำด้วยฟิวแมวแมวเราจะไม่ยุ่งกับมันแล้ว
เยอะแยะ ไปหาหาหา
หาอะไรวะ
เรียมันผีอันนั้นน่ะ
มันชื่อชื่ออะไรอะฟิวจำไม่ได้เลยเว้ย
จำไม่ได้อะ
<laughs> ไม่รู้ว่าดิม
มันตัวอันนั้นอ่ะเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
เอ่อตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักหรือเปล่า
ไม่ค่อยน่ารัก เฮ้ยก็น่ารักอยู่
อะไรวะเล็กๆน่าน่ารักไม่ค่อยน่ารักแล้วฟิวตูหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย What the fuck ดิ
กระโดดขึ้นมาแล้ว
อ๋อเห็นละหืมไปไงวะเนี่ย
อ้าว
ถึงเวลาที่เราจะหนีฟิวแล้วครับเราเราจะกลายเป็นทาซานแล้วแล้วก็ฟิว
อ้าวจะกลับเข้าป่าแล้วเหรอ
มามาเรามาเข้าป่าดีกว่าฟิว ตัวเลยวะผีหน้าตาน่ารักมันจะมีสร้อยคอหรือเปล่าวะฟิวสร้อยคอตรง
เหมือนใช่ใช่ใช่
อ๋อถ้างั้นเจออยู่เจออยู่เจอตรงไอ้โปเกมอนทาวเวอร์
ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ใช่เจอเยอะมากเลยนะแต่ว่าจับไม่ติด
แต่ในป่านี้ไม่ค่อยเจอเลย
อืมฟิวอยากได้ไหมล่ะเดี๋ยวกลับไปที่โปเกมอนทาวเวอร์
อยากอยาก มีอยากเจอแล้วเหรอโปเกมอนทาวเวอร์
ไม่เอาไม่เอากิ๊กไหน เจอแล้วเจอแล้วเจอเจอสองที่เลย
อ้าว อ้าวนี่ไง
ไหนวะ
ทำไมเจอง่ายจังวะ
อืมนั่นสิไม่โอ้โหหามาสิบกว่า part เลยฟิลเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
นะครับเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะฟิล เฮ้ยจับ เทวรา
อ๋อตัวนี้
นี่ Ultra Ball ตัวแรกฟิลจับให้หมดเลย
อ่ะเออเออโปเกมอนพิษมั้ง
เราจะ อุ้ยพิษเลยเหรอเราจะก็ต้าแคสเอ็มอาร์ เฮ้ยบอลเดียวติด
อ้าว
โคตรฟุก
เฮ้ยหมีหมี
ที่ผ่าน เฮ้ยนี่มันโอ้โห ลิงลิงนะลิงคุมะ <laughs> จัดเลยฟิลฆ่าเอาหาอะไรวะ
เอาปลาไม่โดน
โอ้โหนี่ไงเฮ้ยไม่ให้ฆ่าแม่มแอะ
อ้าว
ไม่ไม่ดีฟิลการจับโปเกมอนเป็นสิ่งที่ไม่ดี
<laughs>
<laughs> เราต้องอนุรักษ์สัตว์เฮ้ยฟิลเจอทะเลว่ะเราออกทะเลไหม
ทะเลไป
ใช่ใช่ใช่โอ้ทะเลแสนงาม ไปเลยกระดอสหนูดอสออกโจกมา นี่เป็นไงครับกระดอสผมตัวใหญ่ไหม
โอ้ก็ใหญ่
อืมใหญ่ไหมอือหืออื้อหือ
ปัญหาตัวนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่ง
มันเกทับกันนี่หว่าครับมันเกทับ
มองไม่เห็น
เอฟ ห้า ดิฟิว เอฟ ห้า เห็นไหม
<laughs> ดูก่อน
เกิดเกิดการเกทับกันการเกิดขึ้นโอ้โหปลาวาฬยักษ์ <laughs> เกทับชัดๆครับ โอ้ my god เอาชิบหายฟิวขึ้นไม่ได้ปลาจมน้ำตายแล้วฟิว
เอา
ไม่นะ
เอาขึ้นสิ
เอาขึ้นไม่ได้อ้อยยังไงเนี่ย ไม่ได้ฟิลได้ยังไม่ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวปลาต้องบกก่อนปลาต้องบก
เราเราบินไปไหมเออเราเราบินไปดีกว่านะ
เอา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพ่นไฟใส่เลยเนี่ย ได้ไหมฟิล
ไม่ได้ไม่ได้เด้อได้แล้ว
อ่าเรียบร้อย ตามมาจะปาวานน้อย
เอ๊ะ ก็ไม่เห็น เห็นแต่ลิ้นปลาวานเลย
<laughs> นะ ใช้จิตสัมผัสซะฟิลเราต้องใช้ไอ้จิตสัมผัสนั่นแหละ
ไปไป อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไปสิ
<laughs> ปลา ปลาวานเกยตื้น <laughs> ปลาวานเกยตื้นเฮ้ยฟิวเจอนี่ว่ะ เนี่ย เฮ้ยอยากได้ ฟิวอยากได้
โอ้
จับแป๊บไม่ไหวต้องการไม่เอาดีกว่าแล้วไอเนี่ยเนี่ยไอไอไอกบอะไอกบน้ำอะนี่ฆ่าทิ้งเลย
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ
เออ ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งเราไม่ต้องการครับ
ไปบินไปละ
<laughs> เราจะ เอาโอ้โห
อ่าเยอรนี่เอง
เอ้ยออฟ
อ๋อ เป็นไรอ่ะ
หาย
โอ้วีลูคาริโอ
ไอ โอฟิลซานากิระตายอะ อะไรวะ
อ้าว
ฝ่ายจะจะมาเก็บเวลสักหน่อยไม่เป็นไรมามาบินดีกว่าบินดีกว่าแม่ ดอนสองตัวครับจังหวะนี้เอามาซะดอนเออฟิลนำทางไป
เอาไปไปทางไหนล่ะ
สู้ๆฟิลจงมุ่งไปหวังว่าลูกเกียร์จะเกิด
ไปต้องมุ่งไปทิศตะวันตก
<laughs> โอ้ย
เอาจบ
โอ้โถเอ้ยเอาไงดีวะฟิลเอ่อ
มิวบินไป
บินไปอ๋อโอเค <laughs> รู้ละรู้ละ รู้แผนชั่วละ <laughs> ขึ้นบกแป๊บขึ้นบกแป๊บ โอเคครับเราขึ้นบกมาแล้วเอายังไม่ถึงบกเลย
ไปกลับไปฮิวก่อนขึ้นบกไป
อ่าออก ออกขึ้นละขึ้นละโอเค อ่าแถวนี้มันมีมีอะไรมีมีมีอะไรไหมเนี่ยโอ้ปิงชูสามร้อยเลยอะ
โอ้โห
เค
เมื่อกี้เหมือนขึ้นไปเก้าร้อย
โอ้โห ชิบหายเอามาแล้วฮัลโหล
เอ้า
เอาทาไฟ
แอร์สแลช
มาถึงก็เกิดโอ้โห มาเตียวตายโคตรโหด
อ่าไซตามะ
อ่ะ อืมสตามะโอเคอุ้ยโหฟิวดูดิ
ไอ้แมวนี่อีกละ
ฟิวเดฟิวดูใน map ดิโหโปเกมอนโคตรเยอะอะ
โอ้โห
อ่ะมาเราบินดีกว่าฟิวเราบินดีกว่าเราบินดีกว่า
โอ้โห
อ่าผมขี่นี่ต่อครับ
นี่มันกะหรี่ปั๊บนี่นะ
นี่ เดี๋ยวมากะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บ
นี่จิก
อ่านั่นไงกะหรี่ปั๊บเจอแล้ว
จิกกะหรี่ปั๊บ
เอ้ย โอ้สโลโบเวลเยอะว่ะโอ้แต่ว่าจับอือยากเวลไอซากิรัสฟิลเดี๋ยวก่อนนะขอกลับบ้านแป๊บ ไม่ไหวแล้วอยากอยากเวลมันมากเลย
อ่า จะกลายร่างเหมือนกอซิลล่าให้ได้อ่ะ
<laughs> บังกิรัสเว้ยโอ้โห
อ่า
มันชื่อบังกิรัส <laughs> เรียกซะเสียเลยอีกแค่หกเวลเองนะเนี่ยหกเวลเองนะก็จะอัพร่างแล้ว
พระจันทร์ครึ่งดวง
อีก
เอ้ย ลิซาดอน skin bug
อะไรวะ โอ้
มีหางอันใหญ่มาก
กลายเป็นเมกา เอ้ย
หางอันเบ้อเร่อเทอ
ไหนวะไม่เห็นวะ โอ้โห skin bug ขนาดนั้นเลยวะเนี่ยมา เอาเอาสโลโบไปละฟิวแอบฆ่าแน่นอนเลยแหมฟิวฆ่าสโลโบไปใช่ไหม
อ่ะหายแล้วหายแล้ว ใช่ใช่ นู่นนู่นใช่ไหมไม่ใช่
เอ้ยอีกตัวหนึ่งจับหน่อยตัวนี้สี่สิบเอ็ด
skin bug หมดเลย
มา
โอ้ skin bug ทุกตัวเลย
ล็อกสไลด์ โอ้โห ไม่เป็นไรเราจะรอเวอร์ชันใหม่ออกครับเห็นมีอันนี้ด้วยดิไอ อะไรนะ Shadow Lugia
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะฟิว อุ้ยมันเก่งจังวะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นอันนั้น
อะไรเหรอ
อะไรนะมันชื่ออะไรนะ
อะไรเหรอ
ไอไคริวอะร่างแรกอะ
ฮะมินิริวไหนไอ้แหว
ใช่ใช่ กี้เห็นเห็นตัวยาวๆแวบหนึ่งในน้ำอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันอยู่ไม่ได้ฟิวไปตามหากันเถอะ เออเออตาม
จับเลยจับเลย
ตาม ตามตามหาก่อนมันอยู่ที่ Deep Ocean ไม่ฟิว Deep Ocean
โอ้ปิง
ตรงนี้ ตรงนี้มัน ocean ธรรมดาฟิวโกหกสุดแล้วเนี่ย
ไอ้นั่นน่ะเมื่อกี้มันเห็น หายไปแล้วอ่ะ
เออฟิวเอาหายไปแล้วเหรอเออเดี๋ยวลองดูตรง Deep Ocean เอ่ออุ้ยสว่างเลยว่ะใช้กิราดอสดูใต้น้ำเนี่ย
เนี่ยเห็นตรงเนี้ย เห็นตรงเนี้ย อืม
อืมไม่มีแฮะช่างเถอะ เอ่อคอยคิงตรงนู้นโอเคไม่ได้คอยคิงเออดีมากเจริญ
ไม่เจอฟอสซิลเลย
เออมีแต่หินเนี่ยหิน
หินน้ำเต็มไปหมดเลย
หินน้ำอ่ะเออใช่ใช่ อ่าไม่เจอให้ฟิลไม่น่ามีแล้วแหละมันมันน่าจะหายไปแล้วทางนั้นอ่ะ
โธ่
เฮ้ยเจอมาน้ำอ่ะฟิลไอมาน้ำชื่อว่าอะไรวะคิงด้า
ไป อ่าฮอตซี
เออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยโอ้โห ไม่ไม่ไม่ค่อยเจอมาเลยนะเนี่ยไอมาน้ำเนี่ย ป้าฟิลไปเถอะ อ่ะ หนูดอทเฮ้ย อ๋อพึ่งพึ่งโอ้โห
ฮะ
นึกว่าโปเกมอน shiny <laughs> เห็นตัวสีแปลกๆอ่ะขี่แป๊บขี่แป๊บฟิวอยู่ไหนวะโอเคเอ้าไปขี่ตอนในน้ำ
พึ่ง นี่นี่
what the fuck <laughs> คิดอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห
เขียนไป เฮ้ยเนี่ยมัน
เอาพึ่งทะ
ไอแมงคาม
พึ่งทาไฟ ว้าวนี่มันพาราสพาแรดพาพาอะไรอย่างนั่นแหละช่างมัน
พาราเซตามอล
โอ้โหเอาซะแก้ปวดหัวเลย มาไอ้บุคฮอกมานี่หนูน้อยเอาปลาไม่อื้อหือปลาไม่ติดอีก โอ้ฟิวตามหาอีเวยต่อดีกว่าไหม
ไป
เออปะปะปะ
ยูแกงกายร่างธาตุอะไรดีอะ
เอ่อให้เจอก่อน <laughs> แต่ว่าเรามีมีไฟ stone อยู่นะที่บ้านอ่ะ
อ่าเจอร่างสองของผึ้ง เอ้ยเจอไอตัวนี้สองตัวเลย
ใช่ไหม นี่ไงฟิวเจออีกแล้วน่ะไอ้นั่นน่ะ เห็นไหม
เฮ้ยทำไมเกิดง่ายอย่าง
มันก็มันก็มาบอกแล้วมันเกิดง่าย อ๋อ เออโอเคผมจะได้หาเก็บเวลด้วยครับ
เออนี่มันโคตรสุดยอดแห่งความปิงเลย
ขอปิงปิงพันหนึ่ง โอเคครับ
ฝนตกฝนตก
<laughs> ตอนนี้ผมผมฝนหาตกแล้วครับเป็นไง
ครับ
โอเค
ไอ้นี่ตัวเมียตัวเมีย
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรต้องการ
เอ้าตาย
เอ๊ะแต่ อืมเรียบร้อยอุตส่าห์เจอตัวเมียในแพทนี้มันมีตัวผู้ยังวะฟิวไอ้ร่างสองอ่ะไอ้ไอ้ร่างสามมี
ครับ มี มีแล้วมีหมดแล้ว มีหมดแล้วมีหมดแล้ว
ใช่ไหม มัน gen ไหนวะฟิว gen สอง gen สาม
เจนเจนไหนไม่รู้
<laughs> แต่ว่า gen หนึ่งกับ gen สองอะครบครบไปนานแล้ว อ่าอะไรวะฟิว
skin bug หางกระรอกโคตรใหญ่ มัน
<laughs> อยากเห็นว่าไปตามดูคลิปฟิวด้วยเนี่ยจังหวะนี้เนี่ย
เนี่ยเลย
เฮ้ยนี่มันโอ้โห น่ารัก
จะจับเหรอ่ะ
โอเค ไม่จับไม่จับครับระหว่างที่ฟิวอ่าเข้าไปใน
อ่ะไปหอคอยได้เลยหอคอย
อ่าประเด็นประเด็นเดี๋ยวจะขอขอดูก่อนขอดูก่อนเผื่อเผื่อเจออีวุย อ่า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 
ไอ้
ไม่เจอ
ชาเมลอนเกิดชาเมลอนเกิด
ไม่เจอ อ่ะชาชาเมลอน ชาเมเลียนชาเมลอนอ๋อโอเคเกิดไหนอ่ะ
เกิดตรงเนี้ยเนี่ย
โอ้ my god เฮ้ยฟิว
เฮ้ยนั่นมันโฮโอ
เฮ้ยอีวุยว้าวเจอแล้วเว้ยฟิวไหมเอาไหมอ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้
ฮะ
ไปเลยอัลตร้าบอล
อย่าให้ตาย
เฮ้ยไม่ตีมันหรอก
โอ้ตัวเล็กตัวเล็กเคยเจอตัวใหญ่เกือบสุดด้วย
ฮะ โอ้โห มันมันมันต่างกันยังไงวะเนี่ย อัลตร้าบอล
อันนี้ตัวผู้แน่ๆฟังเสียง
ใช่ใช่ตัวผู้ทำไมทีอยากเจอนี่นี่ไม่เคยเจอเลยวะเนี่ย โอ้จับไม่ติดป่ะฟิวไม่ไหวแล้วละเริ่มเริ่มร้อนเริ่มร้อน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันนกนั่น นกมันมัน นกนกนกมังกรอ่ะนกมังกร
อ๋อใช่ใช่ อันตรงนั้นแหละอยากได้เหมือนกันโอ้ฟิวจับไม่ติดเลยว่ะ
ตีไหม
แหม เริ่มเริ่มหัวร้อนโอ้โหอีวีมันคึกเหลือเกินเอ๋โปเกบอล
หายไปไหนแล้ว
โอ้โหฟิว Ultra Ball หมดแล้วว่ะ
เอาเอามากี่อัน
เอามาเอามาห้ามั้งเฮ้ยเรียบร้อยใช้ Ultra Ball ไม่ติดใช้โปเกบอลติดเจริญมากๆโอเค
อ่ะ โถ
<laughs> อ่าลองหาไปฟิวเผื่อเกิดเพิ่มอีกตัวหนึ่งไม่เอาดีกว่าเราได้ละเราจะไม่โลภ
อันนี้ตัวผู้ไม่เอา
โอ้โหเอาไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวนั้นนะ
อ๋ออ๋อไอ ไอชื่อว่าอะไรวะ
ไอ้นี่ไงนี่ไง
ไอทรายอะใช่ไหมชื่อร่างแรกชื่ออะไรไม่รู้
เออ ไม่รู้
โอเคครับอย่างนั้นเราคลิปนี้เราเจออีเวยแล้ว
เวลสามหก อันเนอร์เวฟ เฮ้ยมีสองตัว
จับอะไรฟิล
ไอเนี่ย
นกมังกรเหรอเฮ้ยปิกาจูว้าวปิกาจูน่ารัก
เนี่ยนั่นแหละ ฮะ อีกแล้วอ่ะ
ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเบิร์น
อ่า ไม่เจอว่ะฟิลโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาฟิลก่อน
อ้าว
เดี๋ยวก่อนนะ ขอเดินดูอีกสักนิดนึง
แอร์สไลด์เอือ
เฮ้ยมันแรงมากเลยเว้ยไอ้ท่านี้เนี่ยเพราะว่ามันมันต้องจับมาจาก จับเลยจับจับจากอะไรวะลืมช่างมัน
อ้าว จับเอง
จำได้ว่าหายากนะไอ้ท่าเนี่ยสำหรับไอลิซาดอนเนี่ย
ใช่เหรอ
ต้องรอลุ้นเนาะใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันจะได้มัน
เอื้อโดน takedown
เฮ้ยไรชูอะฟิว
จับเลย
โอ้โหไม่เอาอ่ะมันมันเวลน้อยอ่ะมันปั้นไม่ได้แล้วด้วย
อ้าว
ถ้าไรชูนี่คือต้องจับตอนเวลเยอะๆนะเว้ยเพราะว่ามันจะปั้นได้เอ้ยไม่ใช่สิ
อืม
<laughs> งงแล้วโอ้ช่างมันเอ้ยไปหาฟิวดีกว่าเริ่มเริ่มสับสนกับชีวิตโอเคครับเราจะ
<laughs> โอ้โห เกตบอล
ไปเอาอีวูให้ฟิวครับโอ้ยแหลกอาร์ตอ้อยอ้อยเออโอ้ย
จับไม่ได้อ่ะ
โอ้ ตัวอะไรฟิวฆ่าทิ้งเลย
อ้าวจับมิวแม่ง
เอ้า what the fuck เฮ้ยเจอมิวเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมผมแหลกวะเนี่ยโอ้โหแหลกเฉยเลยตรงนี้
เอ้ยจับได้ละ
รีบไปเดี๋ยวนะครับผมเริ่มแหลกแล้วตรงนี้เนี่ย โอ้โหแหลกมากเลยว่ะมามาเดี๋ยวไปที่
ป่ะป่ะ ไปไหนอะ
tower ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวฟิว ที พี ตามมานะ
ขอพีซีหน่อยพีซีก่อนพีซีก่อน
เดี๋ยวผมจะขอ โอเคโอเคอ่าโอเค พี ซี เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะขออ่าทำการเรียกได้ว่ามากันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็เดินทางต่อจากตรงนี้เลยแล้วกัน
โอ้โห ไป
นะฟิวจ๋า โอเค อ่ะ อืมเรียบร้อย
เย่
จับได้แล้วเหรอ เออโอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ tower ก่อนแล้วกันครับ อ่าโปเกมอน tower ไหนว่าฟิวหาไม่เจอ
อ้าว
<laughs> นี่ไงอ่าฟิวตามมานะ
ไอ้ยปิงน้อยปิงน้อยปิงน้อย
เอ้ยโอ้โหโดนทาไฟนี่แน่
โอ้โหฮันเตอร์
นี่แน่เอามันหนีเฮ้ยมันตายหรือมันหนีวะ
เอ้ย มันตายมั้ง <laughs> ได้เวลไหมล่ะ
ฮันเจอ ฮันเจอฟิลมาเอาอีวีกันเถอะเดี๋ยวให้อีวี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีวี
โดนทาสู้ทาสู้
อีวี อีวี อีวีเดี๋ยวก่อนนะเครื่อง trade จะออกมานี่ trade machine ไปเลยเซอร์ฟิลข้าจะให้ตัวนี้แก่เจ้า
เห็นไหมชิ เดี๋ยว
<laughs> เจ้าสู้อยู่เหรอ
สู้โหเลือดเหลือสาม
เอา ดอนตายโหดอนแพ้ได้ไงวะฟิล
อ่ะ ออกมาเลย
ไม่น่าเลยโอ้โหปลาวานยักษ์โอ้ปางโอ้ยตกตึก
ปิดทางมันอยู่
ชิบหายปลาวานโคตรเกะกะทาง
เออ อ่าฮะ
เฮ้ยโอ้โหปีนไม่ได้ปลาวานบังอ๋อขึ้นไปไม่ได้ปลาวานบังอยู่
ท่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวท่าอะไรของวานเนี่ย
<laughs> เออโอเค วานมีท่าอะไรบ้างอะ
ไม่รู้เลย ใช้ทำอะไรได้ยังไม่รู้เลยเนี่ย
วานเวลโคตรเยอะเลยครับ
อะไรเนี่ยสเปซอะไร
เก็บของแป๊บไม่ได้แล้วเหรอเก็บได้รอบเดียวด้วย
เอออะ ลืมธาตุ normal ไม่เข้า
อ๋อใช่ normal ตีผีไม่เข้าครับ มาเรา
โอ้ไม่มีอะไรตีได้เลย
คือเรา โอ้โหวานกักวานกักขนาดนั้นเลยเหรอ
เอามาพีเซอร์
<laughs> เฮ้ยมาแล้วครับผมคายรอสครับคายรอสคายรอสโอ้โหคายรอสสุดเทพเลเวลยี่สิบเอ็ด
เนี่ย
นะครับระหว่างใคร
อ่าไม่โดน เฮ้ยลืมไฟติ้งก็ไม่เข้า
อันนี้ฟิว อันนี้ฟิวสู้ตัวอะไรอยู่อะ
สู้อะไรไม่รู้อะ อะไร
ไอไอเทียนปะไอเทียนหรือเปล่า
แคนเดลรัวไอตัวอันนั้นมั้ง
อ๋อ
ตะเกียง
ไอเทียนใช่ไหมเออตะเกียงตะเกียงจะผิดจะผิดมันจะคล้ายกัน
อืม
เอ่อแถวนี้มีมีชายนี่เกิดไหมเนี่ย
ตัวเมียด้วย
ฮะ
เจอไหมไอตัวนั้นที่ใส่สร้อย
อ่าจำได้ว่ามันเกิดตอนเช้าเหรอฟิว
ไม่รู้
เอ่อคิดว่าไม่น่าเกิดได้ตอนเช้าเนี่ยอ๋อเจอเอาเอาไม่ใช่เออฟิล เอ่อ
ฮะ
ไม่เจอว่ะเอ้ยเจอเออฟิลเจอแล้วเจอแล้วมันมันมันท้าไฟตัวอยู่
เอา จับให้หน่อยจับให้หน่อย
<laughs> โอเคกลัวมาตายฟิลไม่มีตัวตีเบาๆเลยอ่ะ
เออโดน confuse เลย
อ่ะเดี๋ยวใช้ใช้ลูคาริโอแล้วกันมันไม่น่าโอ้โห
เวลเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหไม่เข้าเลยวันลืมไปว่าว่าเป็นธาตุ fighting
เออใช่
โลยิบยี่สิบเอ็ดว่ะจับยากกว่าฟิล
โอเค
เดี๋ยวลองจับดูอะ พอดีไอ้โปเกบอลมีเยอะซื้อมาเยอะ
ขอบ้าง <laughs> จะหมดแล้ว
<laughs> โอเคโอเคเพราะว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่าทีมครบแล้วไง
เอ้ย
โอ้จับ
ลงมาโดน hunter ดัก
เฮ้ยฟิลตัวเมียด้วยว้าว <laughs> มาต่างกันยังไงวะเนี่ย
อ่า เสียงมันเพราะกว่า
แค่เนี้ย เมียวโอ้โห
มิวจงลงไปข้างล่างซะ
มาโอ้ยอย่าอย่าไม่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 แอะ
อ้าวไม่ลงด้วย
อาหารเป็นไงคนไทยบินได้
เอ้าโดนทาสู้แรมเพน
จับยากว่ะจับยากกว่าฟิล เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
โอ้โหมีตั้งหลายตัว
เฮ้ยปลาวาฬมาอีกแล้วเนี่ยฮะ <laughs> โคตรเกลียดชังปลาวาฬฟิลไปหาจับโปเกมอน
<laughs> มาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ฟิลฟิลไปจับไอ้ฟิลไปจับไอ้โปเกมอนมา trade ดิจะได้ trade กับไอ้เนี่ยอีเวแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย
เออ
โอ้ยจับยากกว่าฟิล
จับคอยคิงมาเทสเออจับได้ละบอลเดียว ไม่ได้ตีเลย
เฮ้ยเกือบสิบบอลแล้วเนี่ยจับยากกว่าฟิลไปเลย Premier Ball นะ Premier Ball
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นมัน
ส่งไป เลยวะฟิลหนึ่งสองแล้วโอ้ไม่ติดว่ะ
ตัว โอ้โหตัวโคตรใหญ่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ไอตัวนั้นอ่ะบั๊กที่ใส่สร้อย
อ๋อ
บั๊กตัวใหญ่ทะลุขึ้นมานี่เลย
จับยากจังวะ ฟิลเริ่มหัวร้อนแล้วสิบบอลแล้วนะเว้ยสิบกว่าบอลแล้ว
ถ้าโปเกบอลไปอันเดียวก็จับได้แล้วเนี่ย
เอ้าไอไอตัวนี้เหรอ
อ่าเมื่อกี้จับแล้วเนี่ย
อ๋อฟิลจับได้จับได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเรียบร้อย เอาไปกินซะ <laughs> เลสเลฟหัวร้อน เอ้าอันนี้อะไรวะฟิลอ๋อโอเค อ่า อ่าเอ้ยฟิลจ๋า
ฮะ
ไอ พี ซี อยู่ด้านบนตามมาตามมา
อ้าว
<laughs> ไปวางไว้ด้านบน ไป trade แป๊บไป trade แป๊บ โอเค เฮ้ย hunter อย่าท้าไฟอย่ามายุ่งไปไกลๆอย่าอย่าไม่เอาไม่อยากสู้เอา
โอเค
โอ้ นี่แน่ ฟิลไปยังอ่ะ
ดากอนแดน
เฮ้ยฟิลฟิลไปเร็วจังวะ จ้าเขา ชึบชึบ อ่ะอ่ะเฮ้ยตกโอ้ย
อ้าว
อีหอคอยมันช่างอนาถชีวิตเอ้า นี่ก็ท้าไฟเหลือเกินนี่แน่เฮ้ย up เวลห้าสิบแล้ว
โอ้ห้าสิบ
โอ้อีกห้าเวลเองเฮ้ยฟิลบอสเก่งก้าโอ้ my goodness
ฮะ สู้สู้สู้
บอส ที่เกิดไอ้ธาตุผีแพ้ธาตุเลยวะฟิลนี่แน่
แพ้มืดแพ้มืด
มืดโอเค
แพ้มืดกับแพ้ผี
ไม่เป็นไรโอ้โห มังกรนี้โอ้ยชิบหายแล้วดูท่าจะแพ้ว่ะ ฮะผีแพ้ผีด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยอ่าชิบหายแล้วเอ้าลิซาดอนอยู่ใน พี ซี เบรกกับอีวีมา
เอ้า นะบอลลูกสุดท้ายจับได้ไหมเนี่ย
โอ้โห ตรงแอร์เอทอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะมุกฮอกเก่งว่ะฟิวเรียบร้อยบอกเลยว่าชิวๆอุ้ย
ไอ้จับได้วะ
เมโกซาว
โชคดียันบอลลูกสุดท้าย
อะไรอ่ะจับตีเดียวอ่ะ
จับได้
เฮ้ยแช่โปรไปเนี่ย <laughs> โอเคเรียบร้อยปีมามาเทคก่อน อ่า
โอ้เยอะแยะเลย
ปีนฟิลฟิลมาเทคกันเถอะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะอีวุยโอเค อ่ะเรียบร้อยมาอย่างเอาไปเลยอีวุยฉันให้เธอ
ไหน อ่ะตัวไหนเทรดดีเนาะ
เอาเอาตัวเก่งสุดอะ <laughs> ไม่ใช่
อ่าได้ตัวเก่งสุด
อย่าอย่าประวานไปนะ <laughs> โอ้โอ้โหนี่มันเทียนโอ้คุ้มค่าครับ
นี่
โอ้น้ำตาแทบไหลครับ <laughs> น้ำตาแทบไหลครับ
นี่ร่างร่างร่างสุดท้ายมัน
ไอ้ไอ้ฟิวจับแล้วเหรอ
จับแล้วจับแล้ว
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเรามาปิดคลิปดีกว่ามา โอเคก็คลิปนี้ครับแล้วก็
อ่าปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปลงไว้ลงลงไปลงไปลงไป
อ่ะเดี๋ยวตายโอ้โห ก็อืม
โอ้โห จะกินบักหนักเลย เจอก้อนอภิมหาอะไรไม่รู้
ครับก็ อะไรวะเนี่ยโอเคครับก็คลิปนี้ครับเราก็เรียกได้ว่าออกเดินทางกันไปกับอีวุยมานะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ออกเดินทางต่อแล้วกันครับกับฟิวคนเดิมช่วยฟิว
ใช่
โอเคก็ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายคร
บ๊ายับาย
บ